สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็ขอสวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจิบนช่อง Jee Channel นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครโปรอินเทอร์เน็ตนะครับของค่ายซิมมือถือของค่ายซิม dtac ระบบแบบเติมเงินนะครับ เป็นโปรเน็ตสำหรับซิมใหม่นะครับ สมัครได้ภายใน เจ็ด วันนับจากวันเปิดเบอร์นะครับ แต่แนะนำสมัครภายในวันเปิดเบอร์ดีที่สุดนะครับ โปรนี้เล่นเน็ตที่ความเร็ว สิบ เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ เพียงเดือนละ สามร้อย บาท ระบบต่อโปรอัตโนมัติให้นาน หก รอบด้วยกันนะครับ นานรวม หก รอบด้วยกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำพร้อมกับกดสมัครให้ดูในมือถือนะครับ และก็ให้ดูข้อความยืนยันกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการสมัครกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกดสมัครกันนะครับ เน็ตความเร็ว สิบ เมกเดือนละ สามร้อย บาทนะครับ ใช้ได้นาน สามสิบ วัน และก็ระบบจะต่อโปรอัตโนมัติให้ทุก สามสิบ วันนานอีก ห้า รอบนะครับ รวมทั้งเดือนที่สมัครเป็น หก รอบด้วยกันนะครับ โปรนี้ราคา สามร้อย บาท รวมค่าภาษีเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองเช็คยอดเงินกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยอดเงินมีอยู่ สามร้อย บาทเรียบร้อยนะครับ สามร้อย บาทตรงนี้รวมค่าภาษีไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการกดสมัครกันนะ โอเคนะ อ่า กดตามโค้ดที่เห็นเลยนะครับ อ่านะ โค้ดที่สมัครเน็ตความเร็ว สิบ เมกเดือนละ สามร้อย บาทต่อโปรนาน ต่อโปรทุก สามสิบ วันนาน หก เดือนนะครับ ตามนี้เลยครับ จากนั้นก็ให้ทำการกดโทรออกครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวรอข้อความ อ่านะครับ เดี๋ยวรอข้อความยืนยันนะครับ ข้อความมาแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็กดให้ดูพร้อมกับให้ดูข้อความยืนยันนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ อ่านะเริ่มใช้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ความเร็ว สิบ เมกนาน หนึ่ง เดือนต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันนะครับ โอเคนะ โปรนี้ก็ สามร้อย บาทตามที่เห็นนะครับ เมื่อกี้เติมเงิน สามร้อย บาทนะครับ และก็ทำการกดสมัครโปรดังกล่าวไปแล้ว ทีนี้มาเช็คยอดเงินกันดูเนาะ สามร้อย บาทจะเหลือกี่บาท โอเคนะครับ หลังจากกดสมัครไปแล้วนะครับ ยอดเงิน สามร้อย บาทก็จะเหลือ ศูนย์ บาทนะครับโอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโปรโมชั่นที่แนะนำไปนะครับ กดสมัครให้ดูพร้อมให้ดูข้อความยืนยันนะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ตอนที่อัดบันทึกตอนที่สมัครให้ดูนะครับ ลืมเสียบไมค์นะครับ ลืมเสียบไมค์เข้าไปอาจจะเสียงเบาไปนิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่เปิดซิมใหม่นะครับ และก็อยากจะสมัครโปรเน็ตความเร็ว สิบ เมกเดือนละ สามร้อย บาท ระบบต่อโปรอัตโนมัติให้นาน หก รอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทำตามกันได้เลยนะครับ หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ